สวัสดีครับมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งไอ้ หน้าผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นปลูกดอกไม้ไว้ทุกคน เพิ่นปลูกไว้ดินมันเป็นดินทรายด้วยทุกคนมองข้างบนก็มีต้นหญ้าแหน่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นดินทรายทั้งหมดทุกคน แต่ว่าไอ้ดอกไม้ที่เพิ่นปลูกไว้มันก็เลยขาดสารอาหารเนาะมันเพราะว่าเป็นดินทรายเขาก็เลยบ่ค่อยสวยงามปานใดเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นขยันแฮงทุกคนว่าหม่องนี้ก็อยู่ไกลวัดเนาะ อยู่ไกลวัดเพิ่นก็มาปลูกไว้เนาะเป็นนาผู้หญิงคนหนึ่งมื้อนี้เพิ่นไปไสเพิ่นไปธุระทางใดบ่เห็นหรือผมลงมาสายก็บ่ฮู้เนาะ นี่ ต้นไม้สายพันธุ์ก็ เขาออกดอกแล้วก็สวยงามนี่ทุกคนก็ค่อนข้างสวยงามอยู่เนาะ บางเทื่อเพิ่นบ่อยู่เนาะคนในชุมชนก็ บางคนเพิ่นแล้วจากภารกิจอีหยังบางเทื่อเพิ่นก็ มาซอยหดน้ำหดทาเด้ทุกคน เห็นว่าทุกคนความจริงก็เป็นดินทรายหมดเด้ทุกคนแต่ว่าข้างบนนี่ที่มีต้นหญ้าต้นหยังแนวนี่เพราะว่าช่วงน้ำขึ้นเขาจะมีพวก ผักตบชวาหรือว่าไอ้ เศษใบไม้เศษอิหยังบางอย่างมาเกาะมาหยังอยู่นี่ก็เลยเฮ็ดให้หญ้าค่อนข้างจะ ขึ้นได้เนาะแต่ตามหลักเนี่ยไต่ลงไปหน่อยนึงนี่จะเป็นแต่ดินทรายล้วนๆนี่ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเพิ่นปลูก ดอกไม้ไว้ในดินทรายนี่ก็ถือว่าสุดยอดเด้ทุกคน เพราะว่าเขาบ่ได้มีสารอาหารอีหยังเนาะเพิ่นก็พยายามเฮ็ดให้มันสวยงามนี่ทุกคนพยายามเฮ็ดให้สวยงามเพิ่นก็พยายามหาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่มันก็ยังบ่ค่อย ได้สวยงามปานใดเนาะ แต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีเด้ทุกคนเห็นบ่ ถึงบ่ได้สวยงามหยังมากมายก็ถือว่าดีเด้ทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งทางนี้เพิ่นปลูกไว้บักหลายทุกคน ตอนแรกๆผมก็ถามเพิ่นอยู่ว่าไอ้ มาปลูกดอกไม้ใส่ดินทรายปลูกไว้เพราะอิหยัง เพิ่นว่าทางวัดใกล้จะมีงานบุญแล้วเพิ่นว่า หลวงพ่อเพิ่นจะได้เดินผ่านมาทางนี้แบบมันจะได้สวยงามแล้วก็มีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาหลวงพี่หลวงเนียนเนาะเพิ่นจะเดินแบบเขาเอิ้นเดินจงกรมหรือหยังมาถ้าฮอดมื้อนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ เพิ่นจะเดินผ่านมาทางนี้เพิ่นว่าจะหลวงปู่หลวงตาหรือญาติโยมเดินมามันจะได้สวยงามมันจะได้สะอาดหูสะอาดตาเนาะเพิ่นว่า แนวคิดของเพิ่นเนาะ บางเทื่อเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่อยู่ ก็มีคนในชุมชนก็ซอยมาหดน้ำต้นไม้เห็นบ่นี่สองคนนี่ก็คนในชุมชนเพิ่นก็มาซอยกันหดมาซอยกันปลูกนะทุกคน เพิ่นมาซอยกันหดซอยกันปลูก
เด้อสวยๆงามๆ
ปลูกให้มันแล้ว
ให้มันแล้วตัวจะนี้สิได้จัดให้มันงาม มัน20ผ่านไป ไวเหมือนจรวด
เอาไว้มันจะรวด 20ผ่านไปไว้มันจะรวด
แต่แล้ว ก็สวย
เห็นว่าทุกคนเพิ่น
ตอนนี้กำลังสร้างสรรค์อยู่ไหนนี่ กำลังตกแต่ง
เห็นบ่ เห็นว่าทุกคนเพิ่นมาเฮ็ดไว้นะ คล้ายๆแปลงพริกแปลงหอมเลยทุกคน อันนี้เพิ่นปลูกใหม่ปลูกเพิ่มเลยทุกคน
เฮ็ดงามๆนี่
คนในชุมชนเพิ่นมาช่วยกันปลูกเพิ่มอีกทุกคน
มื้อนี้เขา
ใกล้จะฮอดงานบุญมาแล้วเนาะ
ก็สิปูกระเบื้อง
เห็นบ่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮ็ดง่ายๆ
ง่ายๆเฮ็ดแล้วก็มีความสุข
เฮ็ดแล้วก็มีความสุข เพราะว่าบันไดสวรรค์ขึ้น
มี
คำว่าขึ้นสวรรค์ในนี้
ความรู้สึกจังใดมาปลูกดอกไม้ไว้นี่
มีความรู้สึกบอกโอ้จะเป็น มีเงิน100 ล้านก็บ่มีความสุขทำตัวนี้เลย
โอ้เพิ่นว่ามาปลูก
แต่บอกความจริงนะนี่
เพิ่นว่ามาปลูกดอกไม้ไว้ให้คนในชุมชนได้เชยชมให้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้เดินผ่านมาได้มองแล้วสะอาดหูสะอาดตา เพิ่นบอกว่ามีเงิน100 ล้านก็บ่ได้มีความสุขส่ำนี้เพิ่นว่าซั่นล่ะครับ
ยังบ่มีความสุขทำได้เฮ็ดตัวนี้ไว้
เห็นบ่ทุกคน
โดยเฉพาะอันนี้ท่านผู้ชม มาชมนำแห่งมีความสุขครั้ง มาอันนี้มาคอมเมนต์ให้แห่งจะมีความสุข
เห็นบ่ทุกคนเพิ่นมาซอยเฮ็ดเห็นบ่
นี่นะ ไปที่ห้องงานที่บ้านแล้วก็
ดอกไม้
เตรียมงานไว้ก่อนถ้าเขามาพ่อก็ เขาก็สิมีบุญมีความสุขคือเฮาตัว
จะได้สวยงามจะได้สะอาดหูสะอาดตาเนาะ
ดูตามาชมธรรมชาติแม่น้ำมูลมีหมดพุ่น กำนึงเขาก็ขนปลาขึ้นมาขาย มวนมวนมวน
กะพา
ทุกอีหยังก็บ่ท้อทุกใจดอก
กะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ
เวลาจะมีเงิน100 ล้านจะมีความทุกข์จะสุขอยู่บ่
เพิ่นบอกว่ามีเงิน100 ล้านก็บ่มีความสุขเท่าความสุขทางใจความสุขในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดเนาะ
แม่น ตัวนี้มันสุขแบบ บ่มีสิ่งอีหยังมาเปรียบเปยได้เลยล่ะในใจนี่ มันเฮ็ดแล้วมันสบาย มันโล่ง ขนาดมีหนี้สินยังบ่คิดเลยในเรื่องหนี้สินนี่ เพราะว่ามันมีความสุขแล้วนะบ่
บ่คิดเลยบ่ บ่คิดเลยบ่
ได้เอามาใส่เลย คิดว่ามื้อนี้สุขเต็มที่เลย ได้มาเฮ็ดไว้นี่
อันนั้นก็อีกความสุขหนึ่งครับทุกคน คนเฮาบ่มีหยังแน่นอนเนาะเกิดแก่เจ็บตายถือว่าเรื่องปกติธรรมดาตราบใดเฮายังมีชีวิตอยู่เฮาก็สู้ดิ้นรนสิ่งใดที่เฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันสบายใจเฮาก็เฮ็ดไปเนาะก็พาเพื่อนๆนะเบิ่ง
ความสุขแต่ละคนมัน
อันนี้คนในชุมชนเพิ่นก็มาปลูกดอกไม้เพิ่มเติมเนาะก็มากันสองคนเนาะ
ไอ้จอดิ ไอ้คนมาชมรายการเจ้าเลยยังไงสอง
อันนี้ก็มาอีกสองคนเพิ่นคนในชุมชนเพิ่นมาซอยปลูก
คนเดียว
อาสั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม